สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งวัว กลางถ้ำน้ำหมอกกันนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ นี่ค่ะน้ำหมอก วันนี้หมอกแรงมากค่ะพี่น้อง หมอกแรงมากเลยค่ะ เราไปดูตรงที่ข้างหน้าของวัวนะคะ หมอกแรงมากค่ะวันนี้ วัวลงไปแล้วค่ะ หมอก แรง แรงกว่าเมื่อวานเลยค่ะพี่น้อง และก็เย็นมากด้วย ทั้งเย็นทั้งหนาว บรรยากาศ ตอนเช้าๆเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศแรง น้ำหมอกก็เยอะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นน้ำหมอกเยอะ และก็หนาวมาก มาด้านข้างวัวนะคะ หมอกเยอะ มากค่ะตอนนี้ หมอกตอนเช้า บรรยากาศ ไปเอาวัวออกทุ่งนากันค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้ น้ำหมอกเยอะ น้ำหมอกเยอะมาก เนี่ยค่ะ ที่เป็นขาวๆอ่ะ น้ำหมอกหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่อะไรเป็นน้ำหมอกหมดเลย พอดีตอบกับแสงแดด บรรยากาศ ตอนเช้าแบบนี้ เย็นมากเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศของหมอก บรรยากาศวิวก็เช้าก็สวย มีนกมีอะไรก็ วันนี้รู้สึกว่าจะไม่เห็นนกสักตัวค่ะ บรรยากาศตอนเช้า น้ำหมอกเยอะ ยังไม่ถึงที่ปล่อยวัวค่ะ ที่ดำๆนั้น วัวค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีคนเอามาปล่อยก่อนแล้วค่ะ พอดีตอบกับแสงแดด แดดตอนเช้า แจ่ม แจ่มใสมาก น้ำหมอกก็เยอะ ตอนนี้น้ำหมอกมันจางลงแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้หนากว่านี้ แต่อันนี้จางลงแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่อง เก้าเก้า สาวเรณู channel ด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปหน้ามาอัปเดต จะได้เห็นก่อนใคร ส่วนคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ปิดกันไปด้วย ปิดคลิปนี้ไปพร้อม เอาวัวออกมาทุ่งนาเลยค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ